สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับสู่flywithcream ค่ะ แล้ววันนี้นะคะครีมก็อยู่กับพี่ทราย
เย้
อันนี้พี่ทรายเป็นรุ่นพี่นะคะที่ Emirates แต่ความพิเศษอยู่ที่ว่าพี่ทรายไปหยิบพาสปอร์ตนะโชว์พาสปอร์ตหน่อย
โชว์พาสปอร์ตของดิฉันนะคะเป็น
พี่ทรายเป็นคนไทยหรือเปล่า
จะ เราเป็นคน
เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆอ่ะพี่ทรายพูดดิ
เราเป็นอะไรดี
อันนี้ออสจากออสเตรเลียมันหน้าตาจะเป็นอย่างนี้
ก็คือ
อันนี้พาสปอร์ตไทย
อ่าใช่
อันนี้ซื้อมาหรือเปล่าพี่
ซื้อมาจากไอ้นี่
สัญชาติอะ
อะไรนะข้าวสารโรด
<laughs> คือสัญชาติหรือเปล่า
เออใช่ใช่
อันนี้ก่อนอื่นพี่ทรายอยู่ออสเตรเลียมากี่ปี
เดี๋ยวก่อนเอาใหม่ได้ปะเปิดใหม่ได้ปะ
อ่ะได้ได้อ่ะเปิดไปเปิดไปเปิดไปได้ได้ได้เจ๊ไม่มีปัญหาเลยน้องได้หมดจากไฟที่ยิม
เฮ้ย
<laughs> สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่flywithcream ค่ะ แล้ววันนี้ก็อยู่ในช่วง talkwithcream วันนี้นะคะครีมก็อยู่กับแขกรับเชิญท่านพี่ทราย
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
ค่ะ พี่ทรายเป็นคนประเทศอะไรคะ
เป็นคนไทยค่ะ
แต่ว่าพี่ทรายมีสองพาสปอร์ต
ใช่แล้วเออมีสองพาสปอร์ต
อ่ะโชว์เลยโชว์เลย อันนี้เป็น ออสเตรเลีย
ใช่ค่ะแล้วก็อีกพาสปอร์ตหนึ่งเป็นพาสปอร์ตของประเทศไทยนั่นเองค่ะ
ค่ะ
อืมใช
ทำยังไง่พี่ทรายถึงได้พาสปอร์ตออสเตรเลีย
ก็คือพี่ได้พาสปอร์ตออสเตรเลียเพราะว่าได้มาจาก ครอบครัวเนาะ
อืม
การที่จะแบบเราจะสมัคร PR ได้ใช่ไหม PR คืออะไร PR ก็คือเป็น permanent residence ถามว่าถ้าเกิดว่าน้องๆคนไหนที่อยู่ที่ประเทศไทยหรือว่า แล้วอยากจะมาทำงานหรือว่าอยู่ที่ออสเตรเลียเนี่ยจะทำยังไงถึงจะ
ซื้อสัญชาติ
เออประมาณแบบทำยังไงถึงจะได้พาสปอร์ตนี้มานะคะก็มันมีหลายวิธีเนาะจะมีเป็นวิธีแบบอาจจะใช้ความรู้ความสามารถก็ได้หรือว่าเป็นวิธีแบบ นายจ้างเป็นสปอนเซอร์ให้เราเป็นคู่ครองแบบคู่ครองแบบว่าสปอนเซอร์หรือว่ามันมีหลายวีซ่าเนาะเออถ้าเกิดว่าใครอยากจะแบบสมัครก็ลองศึกษาดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ได้ค่ะเดี๋ยวไม่ก็ไปดูใน
คือมัน
YouTube พี่ทรายก็ได้ เดี๋ยวพี่ทรายจะบอกรายละเอียดอีกที
เนาะใช่ไหมใช่ก็คือก็ถ้าเกิดว่าเราอยู่ถือ PR 2 ปีอยู่ครบ5
ค่ะ
ปีแล้วก็จะสามารถสมัครสัญชาติได้แล้วค่ะ
แต่อันนี้พี่ทรายที่บ้านเจมีร้านอาหารไทยใช่ไหมที่ออสเตรเลีย
ใช่ใช่แต่ว่าตอนนี้ปิดไปแล้ว
อืม
อ่าใช่ก็คือเคยทำร้านอาหารมาก่อนอืม
และอันนี้นะคะก็จะเล่าให้ฟังว่าตอนที่พี่ทรายก็คือเรียนจบมหาวิทยาลัยที่ซิดนีย์
ใช่ค่ะใช่ก็
มหาวิทยาลัยอะไรคะพี่
จบจากมหาวิทยาลัย University of New South Wales ค่ะ
เห็นไหมยูดีและยูดังด้วยจ้า
อ่า เข้าได้ออกนี่น้ำตาหมดไปประมาณแบบหลายปี <laughs> ใช่ไหม
ไม่และอันนี้อีกเรื่องหนึ่งอยากรู้ว่าตอนที่พี่สมัครแอร์
อืม
เอมิเรตส์ที่ประเทศออสเตรเลียคนสมัครเยอะไหมคะ
ถ้าเป็นซิดนีย์เนี่ยอยู่ที่ประมาณ300คนแต่ถ้าเกิดว่าเป็นที่บริสเบนก็ประมาณ200กว่าคนที่ไปสมัครกัน
อืมอันนี้คือพี่สายก็สมัครครั้งเดียวได้เลยไหมคะหรือว่า
ไปสองครั้งค่ะครั้งแรกที่ซิดนีย์ครั้งที่สองที่บริสเบนแล้วก็ได้ที่บริสเบนเลย
โอ้
น่านั่นแหละ
process มันคล้ายๆกันไหมพี่แบบ pre-screen เอื้อมแต่คำถามสอบภาษาอังกฤษเหมือนกันไหม
อ่าเหมือนกันนะอืมเหมือนกันมันไม่ได้ไม่น่าจะมีอะไรต่างไหม
ไม่ต่างหรอไม่ต่างใช่ไหม
คิดว่า อืมใช่ค่ะไม่ต่างกันก็
และอยากรู้ว่าถ้าเราเป็นพาสปอร์ตไทยอย่างเดียวไม่ได้เป็น
อืม
citizen ของออสเตรเลีย
อืม
เรามีโอกาสที่จะได้ไหมพี่ที่สนามออสเตรเลีย
อืมพี่ว่าไม่น่าจะเกี่ยวกันไหม
ไม่เกี่ยวเพราะบางทีพิมพ์ได้ยินน้องบางคนก็บอกว่า
เกี่ยวปะ อืม
ตอนที่ไปสมัครที่ซิดนีย์อ่ะเขาเอาพาสปอร์ตไทยไปสมัครแล้วเขาก็โดนตกรอบแรกเลย
เอาเหรอเพราะว่าที่ไปสมัครที่ซิดนีย์อ่ะมีคนไทยหลายคนมากคือไปเจอคนไทยหลายคนที่ซิดนีย์เหมือนกันแล้วก็ที่บริสเบนด้วย
อืม
ก็คือพี่ว่ามันไม่เกี่ยวกับว่าเราถือพาสปอร์ตอะไรหรอกถ้าเขาชอบเราอ่ะยังไงเขาก็ take เราอยู่ดี
อืมคือมันไม่เกี่ยว
อืม เออพี่ว่าถ้าเกิดว่ากรรมการเขาชอบเราอ่ะเนาะเขาก็คงจะสนับสนุนแบบให้เราเข้ารอบไปแล้วก็แบบได้งานนี้อะไรเงี้ย
อืม อืม
อืมพี่
แล้วของพี่ทรายพี่ทรายคิดว่าตอนที่พี่ไปอ่ะ คนรอบที่พี่ได้10คนป่ะ ประมาณ
สิบคนเลยวะ
ก็หมายถึง candidate รอบสุดท้ายที่ได้ final interview อะพี่
อ๋อว่าได้กี่คน
อ่า
เอาจริงปะไม่รู้
ไม่รู้ <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ก็คือว่าพี่ไปสมัครแอร์แบบงงๆมากคือไม่ได้ตั้งแต่จะไปสมัคร
เออ เออ
แล้วพอเวลาสมัครอะก็เลยไม่ได้รู้ว่าสมัครกี่คนยังไงเข้ารอบกี่คนอะไรยังไง
เออ
รู้แต่ว่าโอเคฉันก็ไปตามที่เขาแบบบอกให้ไปอะ
โอเคเก็ตละ
คือไม่รู้แม้กระทั่งว่าได้ในรอบพี่กี่คน final กี่คนเพราะวันที่พี่ไปแบบมี
โอเค
final interview ใช่ไหม
อืม
พี่รู้แค่ว่ามีพี่แล้วก็ผู้หญิงคนหนึ่ง ก็คือเห็นเห็นแค่นั้น
อ๋อเห็นแค่นั้น
ใช่ใช่แต่คือก่อนหน้านี้คือไม่แน่ใจว่ามีกี่คน
อืมถ้าเป็นที่ไทยเราก็จะมีพวกกลุ่มไงใน Facebook เออเจ๊รู้ใช่ไหมเรื่องนั้น
เออ เออแต่นี้คือเขาไม่ได้แบบมา add กรุ๊ป add ไลน์เงี้ยก็เลยแบบไม่รู้ว่ามีกี่คนมีใครบ้างอะไรอย่างเงี้ย
เออ อื
อืมนั่นแหละเพราะว่าส่วนใหญ่ที่นู่นอ่ะเวลาเขาสอบมันจะมี
ม
English test ใช่ไหมคะ
อืม
แล้วคนที่ได้ที่เป็นแบบพวก local อ่ะเขาไม่ต้องมาทำ English test ไง
อ๋อคือคนออสเตรเลียไม่ต้องท
คือคนที่แบบมี แบบภาษาอังกฤษอังกฤษเป็นแบบ official language ก็ไม่ต้องทำ
ำอ๋อ
ก็คือว่าถ้าเกิดว่าจบ high school มาจากที่แบบสมมติแบบออสเตรเลียแคนาดาหรืออเมริกาเป็นประเทศที่เขาใช้ภาษาอังกฤษอยู่แล้วอ่ะ
อืม อืม
ก็ไม่ต้องสอบ English test
อืมดี
อืมนั่นแหละ
ค่ะ
เออเราก็เลยแบบไม่แน่ใจว่าเข้ากี่คนอะไรยังไงเพราะว่ามันมีแบบมันมี split เป็นสองส่วน
อ๋อแล้วอยากรู้ว่าตอนที่พี่ทรายแต่งตัวไปสมัครแอร์อะพี่ทรายใส่สูทยังไงอ่ะอันนี้อยากรู้มากเลยพี่ทรายรู้ใช่ไหมว่าที่ไทยอ่ะเขาใส่สูทกันแบบอาลังมากต้องสั่งตัดและเมืองนอกเหมือนกันปะไม่เหมือน
อืม อยากรู้ใช่ไหม เออเออ โอ้โหเมืองนอกไม่อยากจะบอกว่าคือสาบานได้ว่า
อ่า
ทรงนี้เลยค่ะ
จริงเหรอแล้วพี่ทรายไม่มัดไม่
ใช่ ไม่เป็นคนที่ไม่แต่งตัวอยู่แล้วไงคือ
จริงเหรอแล้ว
พี่มัดหางม้าไปแล้วชุดอะเป็นชุดแบบชุดพนักงานธนาคารอะเออแล้วก็คือที่ซิดนีย์อะเป็นชุดพนักงานธนาคารใช่ไหมแล้วก็แต่ว่าที่บริสเบนอะพี่ตัดสินใจว่าพี่จะใส่ชุดที่พี่รู้สึกว่าใส่แล้วรู้สึกมั่นใจพี่ก็เลย
อืม
ใส่ชุดในวันที่พี่รับปริญญาไปก็คือมันเป็นชุดแบบแสกยาวธรรมดาไม่ได้แบบเป็นสูทหรือว่าเป็นอะไรก็คือสุภาพเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยเออก็คือชิลๆไปแบบชิลๆไม่ต้องอะไรมาก
อื ม ไม่ต้องซีเรียส
อืมไม่ต้องเครียดเลยปากก็ธรรมดาไม่ต้องแดงมากมายเออ
สีแดงอ่ะไม่ต้องแดงด้วย
พี่ไปพร้อมแบบกระเป๋าเคียงด้วยนะ
<laughs> จริงเหรอ
เออแบบไม่มีอะไรเลยไปอย่างเงี้ยไปแบบไปอย่างนี้เลย
ชิล
ชิลมากมีแบบบางคนที่ผ่านเข้ารอบเขาชิลกว่าพี่อีกนะพวกฝรั่ง
มีปล่อยผมไหมอยากรู้
มีเอ้ยปล่อยผมแบบปล่อยไปเลย
เออปล่อยไปเลยเออเลยไม่มัดไม่อะไรเลย
มีนะมี
แล้วผ่านหรอผ่านไหม
ไม่ผ่าน
<laughs> โอเคน้องๆคะถ้าใครจะไปสมัครนะคะให้รวบผมอย่างน้อยมัดเป็นแบบนี้ก็ได้
ไม่หรอกก็เอาให้สุภาพอะเนาะอืม
อยากรู้ว่าตอนที่พี่สายเรียนจบมาพี่สายอยากเป็นแอร์โฮสเตสเลยไหมหรือว่าเห็นแค่แบบเออมันประกาศก็เลยไปหรือยังไง
ไม่ได้หรอก ก็ จบตอนแรกคือไม่ได้คิดว่าจะมาเป็นแอร์เลยเออแล้วก็ คือเหมือนความฝันของเราอะเนาะเราก็รู้ว่าโอเคอยู่ซิดนีย์แล้วก็แบบอยากทำงานในธนาคารก็เลยคิดว่า
อืม
สิ่งที่อยากทำตอนแรกคือทำงานก็ได้ที่จะเข้างานที่ธนาคารที่นู่นได้
อืม
อืมเพราะฉะนั้นความคิดที่จะเป็นแอร์อะคือไม่ได้อยู่ในหัวเลยคือตอนเด็กๆอาจจะมีบ้างที่แบบอยากเป็น ทูตอยากเป็นแอร์อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอมาอยู่ในชีวิตจริงแบบมาอยู่ในออสเตรเลียซึ่งเราก็ไม่ได้แบบภาษาอังกฤษเก่งอะไรมากอะเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งตอนนั้นคือเราก็ไม่ได้เป็นคนแบบแต่งตัวอะไรอะไรอย่างเงี้ยคือแบบไม่ได้มีบุคลิกที่จะแบบว่า เป็นแอร์ได้เลยคือไม่ได้คิดว่าจะมาเป็นแอร์อะไรอย่างเงี้ยเออพี่ก็เลยแบบไม่ได้คิดเรื่องนั้นเลย
อืม โอเค
อ๋อนั่นแหละพี่ก็เลยมุ่งแต่แบบว่าทำยังไงถึงให้ได้งานอะ basic นี่ก็คือเฮ้ยทำยังไงวะเรียนจบได้งานเออ
นี่ไงก็ได้งานแล้วได้
เออ
ทั้งงานแบงค์ด้วยแล้วก็ได้งานแอร์ด้วย
อืมนั่นแหละงานแอร์นี้ได้มาแบบฟลุกๆมากเพราะว่า
อ้าว
วันหนึ่งเล่น Facebook แล้วคือ Emirates เห็นป้าที่มันเหมือนมีแบบ
อืม
advertisement เขียนว่า
career
apply now อ่ะมันชอบขึ้นมาใน
อ่า
new feed อ่ะ
อืม
เออพี่ก็เลยแบบอะไรวะเฮ้ยกดดีกว่าเอออย่างเงี้ยเออพี่ก็เลยแบบลองดูใช่
ลองดู แล้วก็ได้ด้วย
แล้วก็เออแล้วก็ได้ก็ดีใจอะไรเงี้ยที่ได้แต่เราก็แบบพยายามคือเหมือนกับว่าเราอยากเราอยากจะทำงานนี้เราเนาะแล้วก็เอออยากได้อยากลองแอร์ก็เลยโอเคลองหาข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบทำยังไงถึงจะสมัครแอร์ได้
แล้วพี่สายก็ได้แอร์เอมิเรตส์ตอนอายุ28
อืม27 28ประมาณเนี้ยจำไม่ค่อยได้แล้วประมาณเนี้ย
คือจริงๆอายุมันก็ไม่ได้มีส่วนขนาดนั้นเนาะพี่สายเนาะ
ใช่ใช่
อืม
อืม
นั่นแหละค่ะ
as long as หัวใจเรายังเด็กนะคะ เกี่ยวไหม
ค่ะ แล้ววันนี้นะคิมก็มาบุกห้องพี่ทรายแต่เดี๋ยวคิมจะให้ดูทีหลังนะว่า
เอ่อ
ห้องที่อันนี้จริงๆแล้วมันเป็นตึกแรกที่คิมมาอยู่ตอนที่คิมได้แอร์นะ
อ่า ใช่
เดี๋ยวพาไปดูนะคะ
แต่จะบอกก่อนว่าตอนนี้คือห้องก็ไม่ได้ตกแต่งอะไรมากแล้วนะคะเก็บ
เพราะเราเก็บของเตรียมกลับบ้าน
ของใช่ ใช่เต็มกับบ้าน
<laughs> โอเค
ก็จะแบบว่าโล่งๆหน่อยอะไรแบบนี้
ไม่เป็นไรมันก็คือเป็น layout นั่นแหละที่เวลาเป็นแอร์แล้วจะได้ห้องแบบนี้
อืมใช่ใช่
โอเคแล้วสุดท้ายนี้พี่ทรายขอฝากอะไรนิดนึงไหมว่าตอนนี้พี่ทำอะไรบ้าง
ฝากแล้วก็ขอฝากนะคะเพจนะคะเดินไปบ่นไปภัทรดาไดอารี่ด้วยนะคะ
ค่ะ
ก็บน Facebook เดี๋ยวน้องครีมก็จะขึ้นให้
เดี๋ยวคิมจะขึ้นให้นะคะโอเคแล้ววันนี้คิมก็ต้องขอขอบคุณพี่ทรายมากนะคะ
<laughs> ค่ะ ขอบคุณนะคะที่มา
ขอบคุณค่ะ มาบุกบ้านนะคะบุกบ้านพี่
มาบุกบ้านดิฉันใช่ค่ะ
โอเคไปละค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe flywithcream เป็นกำลังใจให้พี่คิมด้วยนะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบา ย ฝากด้วยค่ะ